โอ้ตัวใหญ่มั้งเนี่ยดูเลย
ลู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 
โอ้ตัวใหญ่
โอ้ปอดโถหนูโถ ลุดลุดลุดเนี่ยก็เนี่ย
ไม่ได้ เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ได้
เกือบพอดีครับ โอ้โห แน่นอนแน่นอน ฝีมือครับฝีมือ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตงตงออนทัวร์ครับ วันนี้ตงตงออนทัวร์จะพาทุกคนไป ใส่ ตุ้มไปเยี่ยนครับนี่ตอนนี้กำลังเดินทางครับ เดี๋ยวสักพักนี่นี่ก่อนหน้านี้เราไปดูการเตรียมวัตถุดิบก่อนครับ ไปครับ อ่า ตอนนี้ครับเรากำลังใส่เหยื่อครับ เหยื่อนี่เป็นเหยื่ออย่างไรครับ หอยเชอรี่ซับครับ อ่า หลังจากใส่เหยื่อไปแล้วครับเราก็ปิดด้วย ใบไม้ครับ
กวนนกกวนอย่างมาจก
อันนี้ตุ้มโบราณเลยเนาะ ตุ้มสมัยแต่ก่อนครับ ตุ้มสมัยประเดี๋ยวเปิ้นใจ ตะข่ายสีดำครับ
มีสาร
อันนี้สานเองครับ ตอนนี้ เอามาดูมุ้งก่อนครับนี่ เจอตรงนี้ แค่ง่าย ไปกันต่อครับ หายถ้วย โอเค เอาใส่ตุ้มกันเรียบร้อยแล้ว มาดูผลงานผู้ประเจ้ากันครับ ว่าจะได้กี่ตัวครับไป สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะได้มาใจตุ้มที่เรามาใส่ตะวาแล้วครับ อ่า สิบเอ็ดแกน วันนี้จะได้ไปได้ไปติดตามดูกันครับ ไปครับ
ร่างกายถนนท้องนาเปอร์เซ็นต์เหลือน้อยวันนี้ มันก็มาแน่ ถ้าคนมา
นี่
บุญเนาะ
อืม
อืมมันมันก็นะ
บอตโย้
โอ แป้วนะครับ คนอย่างนี้ออกก็แถวนี้แบบนี้
แต่นี่ร้องกับตัวทำไมไว้นี่
ลงคลิปแล้ว ของแท้นะครับโอ้โหตัวใหญ่มั้งเนี่ยรู้หน่อย
ลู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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดูครับมาดูกันครับ ตัวใหญ่นะ
โอ้นี่เจอแล้วครับ
แต้มแรกมาแล้วครับ
ถ้ามีมันก็ได้นะ โอ้ตัวใหญ่
โอ้ ปอดโถโถโถทุกคนครับ เอาแล้ว โอ้โถโถโถแน่นอนแน่นอน มาแล้วหมานหมานหมาน
ถ้ามีมันก็ได้นะ
สุดยอด
มันมัน
เขาปอกไปพุ่นไปยัง ไปปุ๊บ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 
อย่าง
ลุดลุดลุดเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่น้อยเฮ้ย ไม่ได้ เออดูที่ไหน ดูที่ไหน
ลุดออกที่สูงนี่เหรอ
ฮะ
เนี่ย
เอาตุ้มที่ได้ทีไหม เอามาเลย
นี่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ดีหันมือแล้วแหละ
เออ
โอ้โถโถ
โอ้ย อีบ้าเฮ้ย อะไรครับเดี๋ยวก็พลาด ก่อนก่อน
เกือบดีครับ
หลุดไปแล้ว
เออกะกาบนี่คือมันหานเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวมันรุดตะหลังกับหานเลยกะ
หาหิ้วอะไรตั้งไหนนะ
เออเอาไป
มันต้องหาที่โละที่ ป่าบอนไง เห็นไม่ค่อยได้ยินนะครับ
ไปครับ เอาไปดูที่เราใส่กันตะวาครับ โอ้โห แน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอน ลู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  นี่นี่ ฝีมือครับฝีมือ เอาเถอะเออ พวกประหลาดตู เออ พวกประหลาดตู ของพ่อบัตยง
พอได้กินอยู่นะครับสองตัวสองลูก
โอ้อะไร
เออก็
นี่ อ้าว เกือบไปได้กิน
หมอยเนาะ ก็พอได้กินอยู่
อ่าพอได้กินข้าวพอได้กิน
ยังมีอีกสองแกนอยู่ ใช้ชีวิตไปอย่างนี้นะครับ สนุกดีจัง เออขอสักตัวสองตัวเนาะ
เหรอ
จริงว่ะจริงว่ะจริงว่ะโอ้โหจริงจริงจริง
<laughs>
โอ้จริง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 
โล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 
อื มจริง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 
จริงจริงใส่ดีเด้อให้มือตกกว่าตะกี้นะ
จริงแล้ว อ๋ออย่ามองข้ามนะครับ โอ้ยสองตัว สองตัวก่อน
โลโลโลเดี๋ยวเราไปดูผลงานที่บ้านครับ เออไปต่อครับ ไปดูแกนสุดท้าย ไปได้ไปได้
โอ้ปู ว่าหานะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงาน ตุ้มสิบเอ็ดแกนของเราที่บ้านกันครับไปครับ ผลงานวันนี้ โอ้โรโรโร
โอ้นั่นตัวใหญ่
ได้ตัวใหญ่หนึ่งตัวครับ ปอกินครับมอกปอกิน สำหรับคลิปนี้นะครับ ได้ไปทดลองการใส่ตุ้มที่ใกล้บ้านครับ สรุปแล้วก็โอเคครับผลงานถือว่าโอเค สำหรับคลิปนี้หากชอบ กดไลค์กดซับสไครบ์ให้ตัวนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ